ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะครับในเช้าวัน พฤหัสบดีนะครับที่ 18 พฤศจิกายนนะครับก็ก่อนจะถึงวันลอยกระทงเนาะนะครับก็เป็นการเรียนนะครับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับทั้ง 3 ห้องเรียนเลยนะครับทั้ง 5/1 5/2 5/3 นะครับเนื้อหาที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของลำดับ เลขคณิตนะครับเป็นลำดับที่เราได้เรียนเรื่องลำดับทั่วไปมาแล้วนะครับทีนี้ก็จะมีรูปแบบในลักษณะที่เป็นลำดับเลขคณิตนะครับที่มีเป็นยังไงนะครับเราได้ศึกษาเรื่องของนิยามของมันไปแล้วนะครับหา รูปของพจน์นะครับพจน์ที่1พจน์ที่ n นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นผลต่างร่วมนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาฝึกนะครับทำการหา ลำดับของพจน์นะครับโดยที่นะครับหลังจากจบบทเรียนนี้แล้วนะครับหลังจากที่เรียนเสร็จชั่วโมงนี้นะครับเราจะต้องนะครับหานะครับ ลำดับเลขคณิตได้นะครับก็คือมีโจทย์ปัญหามานะครับก็สามารถหาได้นะครับแล้วก็สามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตได้นะครับพูดง่ายๆคือหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยก็ควรที่จะ แก้โจทย์ได้ เพื่อจะเอาไปปรับใช้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับเรามาเฉลยแบบฝึกหัดทั้ง2ข้อนะครับที่นักเรียนได้ส่งมาแล้วนะครับครูก็พิจารณาดูนะครับก็ข้อที่1จะไม่มีปัญหานะครับส่วนข้อที่2จะมีปัญหานิดนึงนะครับในการหาค่า d นะครับบางคนหรือว่าหาผลต่างร่วมเนี่ยนะครับอาจจะหาได้ ไม่ถูกต้องครับหาได้ไม่ถูกต้องทีนี้นะครับ เราก็จะมาเขียนนะครับในข้อที่1นะครับใช้สีดำนะครับ1เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่15ของลำดับเลขคณิตนะครับเพราะฉะนั้น ทุกครั้งนะครับเราจะต้องเขียนโจทย์นะครับเพื่อเป็นการ ทบทวนนะครับทบทวนว่า โจทย์ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับและเขาต้องการทราบอะไรนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราเขียนโจทย์เนี่ยนะครับเราได้อ่านโจทย์ไปด้วยนะครับแล้วเราก็จะได้วิเคราะห์โจทย์ไปในตัวนะครับว่า สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาให้เรามาแล้วเนี่ย คืออะไรนะครับเผื่อที่เราจะได้เอาไปวางแผนว่าเราจะแก้ปัญหาโดยวิธีการใดนะครับจงหาพจน์ที่15นะครับ แสดงว่าสิ่งที่เขาต้องการหาคือ a 15ถูกต้องไหมครับ ของอะไรครับ ของลำดับเลขคณิตครับถ้าเจอลำดับเลขคณิตเราก็เขียนเลยครับอะไรครับ a n เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณด้วย d ใช่ไหมครับเมื่อเรารู้ว่าจงหาพจน์ที่15ก็คือ a 15นะครับของลำดับเลขคณิตเราเขียนสูตรรอเลยนะครับของ3 8 13 18แล้วก็23ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหานะครับก็คืออะไรครับ คือ a 1ใช่ไหม a 1คือพจน์ที่1นะครับส่วน n n เนี่ยเขาถามหา a 15แสดงว่า n ก็ต้องเป็น 15 จากนั้นก็หาค่า d ครับ d ก็คือผลต่างร่วมนะครับผลต่างร่วม เพราะฉะนั้นนะเมื่อเราได้โจทย์นี้มาแล้วเนี่ยเราก็พอจะรู้ว่าเราจะต้องหาอะไรมาก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปแทนค่านะครับเราก็เขียนนะครับวิธีทำนะครับ เราก็บอกว่า จากนะครับ ลำดับนะครับ3 8 13 18 23ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้นะครับ a 1เท่ากับ3นะครับเห็นไหมเขียนมาจากลำดับตัวนี้เราจะได้ a 1เพราะ a 1มันอยู่ในสูตรของเรานะครับเราก็ต้อง เอามาด้วยนะครับ n เนี่ยได้15แล้วครับ หาค่า d นะครับหาค่า d หรือว่าผลต่างร่วมนี่จากอะไรครับ ง่ายๆที่สุดก็คือเอาตัวข้างหลังลบตัวข้างหน้าที่อยู่ติดกันนะครับหรือว่าเอา a 2ลบ a 1นะครับหรือเท่ากับ a 3ลบ a 2นะครับหรือเท่ากับ a 4ลบ a 3พูดง่ายก็คือเอาตัวข้างหลังลบตัวข้างหน้าที่อยู่ติดกันเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันนะครับก็จะได้นะครับ ก็จะได้เอาตัวข้างหลังลบตัวข้างหน้าก็คือเอา8ลบ3ครับก็จะมีค่าเท่ากับ5นะครับหรือเอา13ลบ8ก็ได้5เอา18ลบ13ก็ได้5เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นค่า d ก็จะได้5นะครับ เมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการหาครบแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแทนลงในสูตรนะครับ ต้องอ้างสูตรทุกครั้งนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตแล้วก็จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของคำตอบเป็นอย่างไรนะครับจาก an เท่ากับ a 1บวก วงเล็บ n ลบ1คูณด้วย d นะครับเวลาเขียนถ้าใครกลัวจำไม่ได้ก็พูดไปด้วยนะครับ เราก็จะได้นะครับ ในเมื่อ an เนี่ย ก็คือพจน์ทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาให้หาพจน์ที่15เราก็เปลี่ยนเป็น a 15นะครับเท่ากับ a 1เราได้แล้วนะครับ a 1เราได้แล้วเป็น3เราก็แทนด้วยเลข3นะครับบวกด้วย n ลบ1 n ก็คือ15 1นะครับก็ลบออกไปคูณด้วย d นะครับคูณด้วย d d ของเราก็มีค่าเป็น5นะครับก็เวลาสัญลักษณ์ของการคูณนะครับก็ให้ใส่วงเล็บ นะครับเขียนติดกันนะครับเขาจะไม่นิยมเขียนเครื่องหมายคูณนะครับเขียนติดกันนะครับอย่างเช่น 5x อย่างเงี้ยก็ถือว่า5คูณกับ x นะครับหรือ xy นะครับก็ถือว่า x คูณกับ y นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็แทนลงไปว่า a 15ที่เราถามหาเนี่ยนะครับหรือว่าที่เขาต้องการทำอย่างไรนะครับก็จะได้3บวกด้วยนะครับทำในวงเล็บก่อนนะครับ15ลบ1ก็เหลือ14นะครับแล้วก็คูณกับ5เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปคูณกับ5ให้เสร็จก่อนนะครับ14ต้องคูณกับ5ให้เสร็จก่อน5 4 20นะครับ ทด2 5 1เป็น5เป็น7นะครับก็จะได้3บวกกับ70นะครับ a 15ของเราก็จะได้เท่ากับ73ครับเวลาการตอบนะครับก็จะตอบว่า ดังนั้นนะครับดังนั้น พจน์ ที่15ของ ลำดับเลขคณิตนะครับเห็นไหมเราต้องบอกตลอดว่าเป็นลำดับเลขคณิตนี้คือนะครับ73ครับก็ถือว่าจบนะครับ มันอาจจะง่ายนะครับแต่ว่าครูจะเน้นให้เห็นถึงขั้นตอนที่มันเป็นเหตุเป็นผลครับเพื่อที่จะเราจะได้เอาไปอธิบายเหตุผลได้ว่ามันมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับหรือไม่ก็เราเอาไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบเมื่อเราทำจากข้อง่ายๆที่เป็นขั้นตอนแล้วก็ให้เหตุผลได้เนี่ยข้อที่มันยากกว่านี้เราก็จะสามารถ ไล่ๆทำไปได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่2ครับเขาบอกว่าจงหาพจน์ที่21ของลำดับเลขคณิตลบ3ลบ6ลบ9ลบ12นะครับแล้วก็เขียนข้อ2นะครับ เขียนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับจงหา พจน์ที่21นะครับ ของลำดับเลขคณิตนะครับใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็ตรวจสอบนะครับว่า คำตอบที่เราได้มาหรือวิธีการนะครับ ถูกต้องหรือไม่นะครับ เขาให้ตัวนี้มาเราจะสังเกตเห็นว่าค่าของมันเนี่ย มีค่าน้อยลงเรื่อยๆนะครับบางคนบอกมันมีค่าเพิ่มขึ้นจาก3เป็น6จาก6เป็น9จาก9เป็น12แต่จริงมันติดลบนะครับ ติดลบเนี่ยยิ่งตัวเลขมากขึ้นเนี่ยค่ามันก็จะยิ่งน้อยลงเหมือนเราเป็นหนี้100กับเราเป็นหนี้200นะครับ ค่าที่มันน้อยกว่าก็คือ ค่าลบ200นะครับ เขียนวิธีทำครับ วิธีทำนะครับ จากนะครับ ลบจากลำดับนะครับจากลำดับเลขคณิตนะครับ จากลำดับเลขคณิต ลบ3ลบ6ลบ9ลบ12ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้อะไรครับ a 1เท่ากับลบ3นะครับ หาค่า d นะครับ จากนะครับ d เนี่ยเป็น common difference นะครับก็คือว่ามันจะไม่มี d1 d2 d3 นะครับจะแทนด้วยค่า d จะเท่ากันครับถ้าเมื่อไหร่ที่ d ไม่เท่ากันก็ถือว่าไม่เป็นลำดับเลขคณิตนะครับไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งลบกันออกมาได้4ตัวหนึ่งลบกันออกมาได้5ค่า d คือ4กับ5อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับค่า d ก็คือ common ครับ common ก็คือร่วมกันนะครับร่วมกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เอาตัวหลังลบตัวข้างหน้าที่อยู่ติดกันมันจะต้องมีค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ที่เอาง่ายที่สุดเราก็เอาอะไรครับ เราก็จะเอา a 2ลบด้วย a 1นะครับ เอาตัวข้างหลังลบตัวข้างหน้านะครับไม่ใช่เอา a 1ลบ a 2นะต้องเอา a 2ลบด้วย a 1หรือถ้ามันติดตัวแปรเราอาจจะใช้ a 3 a 4 a 5 a 6ก็ได้นะครับในการเอาลบตัวข้างหน้าที่อยู่ติดกันนะครับก็จะเท่ากับนะครับตรงนี้อาจจะสับสนเครื่องหมายนิดนึงนะ a 2คือลบ6นะครับจากนั้นก็ลบด้วย ลบ3นะครับเห็นไหมครับว่า ตัวนี้แทนด้วย a 2ลบด้วย a 1 a 1ก็คือติดลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่งงนะครับก็จะเหลือลบ6ที่เป็นตัวตั้งนะครับลบชนลบก็จะเปลี่ยนเป็นบวกนะครับหรือเปลี่ยนลบให้กลายเป็นบวกแล้วบวกด้วยจำนวนตรงข้าม จำนวนตรงข้ามของลบ3ก็คือ3นะครับ บวกกันออกมาก็จะเหลือลบ3เพราะฉะนั้นความหมายข้อนี้หมายความว่าค่า d ของเราเนี่ย มันก็จะเป็นไงครับ ติดลบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนเอาไปใส่ในสูตรมันก็ต้องติดลบนะครับมันก็ต้องติดลบจากนั้นครับอ้างสูตรเลยจาก an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณด้วย d นะครับเขียนบ่อยๆนะครับถ้าเราเขียนบ่อยเนี่ยมันก็จะจำได้นั่นเองนะครับนี่เป็นสูตรแรกนะครับแล้วก็จะได้นะครับ เขาให้หา อะไรครับพจน์ที่21นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ อะไรครับแทนด้วย a 21นะครับ ก็เปลี่ยนจาก an เป็น21 a 1เราได้แล้วก็คือลบ3ใช่ไหมครับลบ3บวกด้วย n ลบ1นะครับ n ก็คือ21ลบด้วย1จากนั้นก็คูณด้วย d ค่า d ก็มีค่าเป็นลบ3เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเครื่องหมายอย่าพลาดนะลบ3บวกด้วย21ลบ1ก็เหลือ20นะครับถ้ากลัวผิดก็ใส่วงเล็บไว้นะครับ ใส่วงเล็บเพื่อจะได้รู้ว่ามันคูณกันอยู่นะครับ ลบ3ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับบวกกับ20นะครับคูณกับลบ3นะครับก็จะได้ ลบ60นะครับ ลบ60เพราะฉะนั้นเนี่ยลบบวกกับลบนะเหมือนกับเรามีหนี้แล้วมันมีหนี้เพิ่มอีกนะครับหนี้ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับจะเป็นลบ63นะครับเพราะเวลาตอบก็ตอบว่าดังนั้น นะครับ พจน์ ที่ 21 นะครับเห็นไหมเขาถามยังไงก็ตอบอย่างนั้นนะครับของ ลำดับเลขคณิตนะครับต้องบอกด้วยว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะครับเขาจะได้รู้นะครับ เลขคณิตนี้ คือนะครับลบ63นะครับถ้าใครที่หาได้ค่าบวกมาเนี่ยนะครับคำตอบออกมาเนี่ยเป็น60เป็น70อย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องพิจารณาให้ดีว่า นะครับพิจารณาถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบว่าตัวนี้เป็นลบ3ตัวนี้เป็นลบ6ตัวนี้เป็นลบ9ตัวนี้เป็นลบ12มันก็ต้องลบไปเรื่อยๆลบ15ลบ18ลบ21ลดลงทีละ3มาพูดง่ายมันลดลงทีละ3แต่ถ้าเราหาพจน์ที่21ออกมาได้63อย่างเงี้ย มันก็คงที่จะไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับเพราะว่าลำดับเลขคณิตเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆไปถึงตัวที่11มันจะเป็น63ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับเพราะนั้นเราต้องพิจารณาถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบหรือว่าความเป็นไปได้จริงนะครับความเป็นไปได้จริงต้องพิจารณาตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแทนลงไปในสูตรแล้วเราก็จะมั่นใจว่ามันจะถูกต้องแล้วครับต้องพิจารณาแล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะครับทั้ง2ข้อนี้ครับคนที่ส่งมาส่วนใหญ่ก็ทำได้ถูกต้องนะครับบางคนก็ส่งในชั่วโมงเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็ จะเจอนะครับเรื่องของลำดับเลขคณิตที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขนะครับแต่ว่าในครั้งถัดไปนะครับก็จะให้มีลักษณะของที่มันเป็นตัวแปรนะครับตัวแปรร่วมด้วยครับตัวแปรร่วมด้วยนะครับ โดยวันนี้นะครับสถานการณ์หนึ่งนะครับที่จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า หน้าใหม่เลยครับ ข้อ3ก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าลบ176นะครับ เป็นพจน์ที่เท่าใด เป็นพจน์ที่ เท่าใด ของ ลำดับเลขคณิต ลบ1ลบ6ลบ11แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆครูจะสาธิตนะครับลักษณะของการแก้โจทย์ข้อนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่า มันมีการพลิกแพลงในเรื่องของคำถามใช่ไหมครับโดยปกติแล้วนะครับที่เราได้เขียนมาส่งครูเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาถามหาเนี่ยเขาจะถามว่าจงหาพจน์ที่21ใช่ไหมครับของลำดับเลขคณิตจงหาพจน์ที่15ของลำดับเลขคณิตนะครับหรือให้หาตัวที่หายไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย เขาบอกว่าลบ176เป็นพจน์ที่เท่าใด นะเป็นพจน์ที่เท่าใดของลำดับเลขคณิตนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งนะครับที่เราเขียนโจทย์เราจะต้องพิจารณา ให้ตรงจากนั้นก็เอาไปแทนลงในสูตรนะครับอย่าลืมว่าลำดับเลขคณิตเนี่ยมีแค่สูตรเดียวครับ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณด้วย d นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนนะครับก็ต้องแทนลงไปในสูตรนี้แหละครับ ต้องแทนลงไปในสูตรนี้แหละเพียงแต่ว่าเราจะต้องวิเคราะห์นะวิเคราะห์โจทย์ให้ดีนะครับงั้นข้อนี้เนี่ยเราลองมาพิจารณาช่วยกันครับ ลบ176เป็นพจน์ที่เท่าใดของลำดับเลขคณิตลำดับเลขคณิตก่อนเลยครับลำดับเลขคณิตโอเคมันคือใครมันคือสูตรนี้ ใช่ไหมครับมันคือสูตรนี้ มันคือสูตรนี้ แล้วก็ลบ1ลบ6ลบ11ครับ เราหา a 1เราหา d ได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น a 1เรามี d เรามีนะครับสิ่งที่เรา ต้องการเนี่ยเขาถามว่าลบ176เนี่ยเป็นพจน์ที่เท่าใดหมายความว่าอ๋อมันคือลบ1ลบ6ลบ11อ๋อมันน้อยลงทีละ5ว่ะต่อไปก็ลบ16ลบ21ลบ26ไปเรื่อยๆจนถึงลบ176เนี่ยมันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่หรือมันเป็นตัวที่เท่าไหร่นั่นแสดงว่า ลบ176เนี่ย มันคือใครครับมันก็คือ an นั่นเอง an อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับ63เนี่ยนะครับยกตัวอย่างลบ63เนี่ย มันก็คือ a เท่าไหร่ครับ a 21ถูกต้องไหมนะครับ73ตัวนี้เนี่ย มันคือ a เท่าไหร่ครับ a 15ใช่ไหมแสดงว่าไอ้ลบ176ตรงนี้เนี่ย เรายังไม่รู้ ว่ามันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่แต่เรารู้ว่าอ๋อมันก็แทนด้วย an นั่นแหละ คุณเป็นเลขอะไรแต่สุดท้ายมันเป็นตัวเลขสุดท้ายที่มันอยู่ในลำดับของเราแสดงว่ามันเป็น an อันนี้เป็น a 1ส่วน d เนี่ย หาได้จากอะไรครับเอาลบ6ลบด้วย ลบ1นะครับ ลบ6ขออภัย นะครับลบ6ลบด้วยลบ1ลักษณะคล้ายกับข้อที่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยอ๋อ d ก็มีแล้วเราลองมาพิจารณา ครับลองมาพิจารณา a 1เอามีแล้ว d เรามีแล้วเอา an เราก็มีแล้วเห็นไหมครับสิ่งที่เขาถามหาคือใครครับทีนี้ สิ่งที่เขาถามหาก็คือ n ตัว n ตัวนี้ ที่เขาถามหา นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัว n ตัวนี้คือสิ่งที่เขาต้องการถามหานะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อสูตรของเราเนี่ยมีตัวแปรเพียงตัวเดียวที่มันยัง ไม่สามารถแทนค่าได้แสดงว่าสมการนี้ก็จะแทนค่าได้นะครับก็จะเป็นสมการเชิงเส้นเพียงตัวแปรเดียวเพราะเราแทนตัวอื่นลงไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันกับทุกๆข้อเพียงแต่ว่าเราจะต้องพลิกแพลงสถานการณ์นะครับหรือว่าโจทย์ที่เขากำหนดมาให้นะครับ แล้วก็วิธีทำนะครับ นะครับ จาก ลำดับ เลขคณิตนะครับ -1 -6 -11 ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้อะไรครับ1เลยได้ an เท่ากับเท่าไหร่ครับ -176ครับ ได้ a1 เท่ากับอะไรครับ -1 จากนั้นไปทำอะไรต่อครับ หาค่า d จากอะไรครับ จาก a2 ลบ a1 นะครับก็จะได้ a2 ก็คือ -6 เอาตัวข้างหลังลบนะครับลบด้วย -1นะครับ ดูดีๆนะ จะพลาดตลอด -6เนี่ยหมายถึงว่ามันมาจากตัวนี้ แล้วก็ลบเนี่ยเครื่องหมายตัวนี้ก็คือเครื่องหมายตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ a1 ก็คือ -1มันก็มาตรงนี้มันจะไม่เป็น1เฉยๆนะครับเพราะว่า พจน์ที่1มันคือ -1นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอา -1มาตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็จะได้ -6ลบชนลบเปลี่ยนเป็นบวกนะครับหรือว่าลบ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแล้วบวกด้วยจำนวนตรงข้ามนะครับจำนวนตรงข้ามของ -1ก็คือ1นะครับ -6บวก1ก็จะได้ -5นะครับตัวข้างหน้าอยู่เหมือนเดิมนะ ลบตรงนี้นะครับ -6ตรงนี้ อยู่เหมือนเดิมนะอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็จะมาดำเนินการนะครับ ทีนี้เมื่อได้ค่า an ค่า a1 ค่า d แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาถามหาคืออะไรครับคือค่า n ครับคือค่า n เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรเดิมนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเราจะต้อง แก้สมการด้วยนะครับแก้สมการด้วยจาก an สูตรเดิมครับเท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณด้วย d an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1ก็จะได้ an เรารู้แล้วปลายทางของมันนะครับเรารู้ว่า n เนี่ยมันแทนด้วยเลขอะไรแล้วมันก็จะกลับมาเป็น an ตรงนี้โอเคไหมครับเหมือนเราแทน n ด้วย15เมื่อแทน n ด้วย15แล้วตัวนี้มันออกมาเป็น63อะไรประมาณนี้แทน n เป็น21แล้วตัวนี้มันออกมาเป็นลบ70อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น an เนี่ย เขาให้มาแล้วก็เป็นลบ176แล้ว n นะมันเป็นอะไรมันถึงจะแทนตัวนี้ออกมาเป็น176โอเคไหมครับแล้วก็แทนย้อนกลับพูดง่ายๆ a1 คือลบ1ครับจำนวนที่ติดลบแนะนำให้ใส่วงเล็บไว้นะครับบวกด้วย n เรายังไม่รู้เราก็แทนด้วย n แล้วก็ลบด้วย1จากนั้นคูณด้วย d ครับคูณด้วย d d ในที่นี้เราก็เป็นลบ5ก็ใส่ลบ5นะครับ ครับตัวนี้ก็จะได้ลบ176นะครับเท่ากับลบ1ครับตัวข้างหน้าถอดวงเล็บก็ได้นะครับ บวกด้วยทีนี้เราก็จะสังเกตว่าตัว n ตัวนี้มันยังติดตัวแปรอยู่แล้วมันก็ยังมาคูณกับลบ5เพราะฉะนั้นมันจะยังออกมาจากวงเล็บไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้สมบัติการแจกแจงนะครับแจกแจงทางขวานะครับก็คือเอาลบ5เนี่ยมาคูณกับ n นะครับแล้วก็เอาลบ5มาคูณกับลบ1ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมานะครับเป็นลบ5คูณกับ n ก็จะเป็นลบ 5n นะครับ ส่วนลบ5คูณกับลบ1ลบคูณลบก็เปลี่ยนเป็นบวกนะครับก็จะได้บวก5ในขั้นตอนนี้นะครับในขั้นตอนนี้หมายความว่าไอ้ตัว n ลบ1คูณกับลบ5ตรงนี้ออกมาก็จะเป็นลบ 5n บวก5นะครับตาม สีชมพูที่ไฮไลท์นะครับ จากนั้นเราก็ ลบ176นะครับก็จะเท่ากับนะครับแล้วก็จัดเรียงรูปใหม่นะครับเป็นลบ 5n นะครับลบ1บวกกับ5ก็เหลือบวก4นะครับบวก4ครับทีนี้เวลาแก้สมการนะครับเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเราก็จะพยายามจัดรูปนะครับจัดรูปให้ ตัวแปรอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเลขอยู่ฝั่งเดียวกันครับถ้าเราจะจำได้ว่าเป็นการย้ายข้างเราก็จำว่าย้ายข้างครับหรือเราจะบวกด้วยจำนวนตรงข้ามทั้งสองข้างก็บวกด้วยจำนวนตรงข้ามทั้งสองข้างนะครับเอาตามที่แบบง่ายนะครับถ้าเราคุ้นชินกับการย้ายข้าง ย้ายข้างครับลบ 5n จากลบ ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็นบวกใช่ไหมครับก็จะเป็น 5n ใช่ไหม ส่วนฝั่งนี้4ก็อยู่เฉยๆเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งของเขาอยู่แล้วลบ176ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นบวก176นะครับเพื่อที่จะให้ตัวแปรกับตัวเลขอยู่คนละฝั่งกันนะครับฝั่งนี้ก็เป็น 5n เท่ากับ176บวก4ก็เป็นเท่าไหร่ครับ180ใช่ไหม บางคนบอกว่า 5n 5 กับ n มันคูณกันก็ย้ายจากคูณไปหารใช่ไหม n ก็อยู่เฉยๆ ก็จะเอา5ไปหาร นะครับ180จากนั้นเราก็หารออกมาบางคนหารไม่ได้ก็ตั้งหารครับตั้งหารเลยนะครับ180หารด้วย5นะครับ5 3 15ลบกันเหลือ3ถึง0ลงมา5 6 30ไม่เหลือเศษนะครับโดย n เนี่ยมันจะเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วครับมันจะไม่เป็นเศษส่วนนะครับหรือว่าจะไม่เป็นทศนิยมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้36หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเราแทน n ด้วย36เนี่ย เลขที่มันออกมามันก็จะเป็น1ลบ176นะครับเพราะฉะนั้นเขาถามว่า ลบ176เป็นพจน์ที่เท่าใดเวลาเราตอบเราก็ตอบว่าอะไรครับ ดังนั้น ครับ ดังนั้นอะไรครับ ลบ176เป็นพจน์ที่เท่าใดใช่ไหมครับเราก็ตอบว่าดังนั้น ลบ176นะครับ เป็น พจน์ที่ 16ของ ลำดับเลขคณิต อะไรครับ-1 -6 -11 ไปเรื่อยๆนะครับตอบให้ตรงกับคำถามคำถามเขาถามมาแบบไหนให้ตอบไปแบบนั้นครับคำถามถามมาแบบไหนให้ตอบไปแบบนั้นนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังจดบันทึกในตัวนี้อยู่นะครับหรือว่าใครจดบันทึกไม่ทันก็จะแทน นะครับจะแคปหน้าจอส่งเข้าไปให้นะครับวันนี้นะครับเวลาที่เหลือนะครับสักประมาณ5นาทีนะครับครูจะให้พวกเราได้ฝึก การแก้โจทย์ในลักษณะเดียวกันนี้นะครับหลังจากที่ครูได้สาธิตไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เขียนโจทย์ก่อนนะครับจากนั้นครูจะค่อยเลื่อนมาถ้าใครอยากพิจารณาตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับ ข้อที่ 4 นะครับหรือว่าเป็นแบบฝึกหัดวันนี้นะครับ275นะครับ เป็น พจน์ที่ เท่าใดนะครับ ของ ลำดับ เลขคณิตนะครับ275เป็นพจน์ที่เท่าใดของลำดับเลขคณิต -5 0 5 10 15ไปเรื่อยๆให้เวลาประมาณ5นาทีครับ น่าจะเสร็จอยู่นะครับ 275เป็นพจน์ที่เท่าใดของลำดับเลขคณิต -5 0 5 10 15ไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้วิธีการเดียวกันกับที่ครูได้สาธิตไปก่อนหน้านี้นะครับ ได้ ฝึกทำเลยครับเดี๋ยวครูจะให้พวกเราได้เขียนโจทย์สักครู่หนึ่งแล้วก็จะเปิดหน้าที่ครูได้สาธิตไว้ให้นะครับเพื่อ ใช้เป็นตัวอย่างแล้วก็ดูแนวทางนะครับดูเป็นแนวทางนะครับเชิญครับ
ไม่